ตอนนี้น้องแบ่งผมในรูปแบบไหนอยู่คะลูก สีส้มนะลูกนะสีส้มเพื่อเอาจะไว้ในการถักผมในทรงมอสนะครับ หนึ่ง รู้ทฤษฎีของสี ในเรื่องการผสมสิ่งสำคัญคือไฮโดรเจน ไฮโดรเจนคือตอบโจทย์ ตอบโจทย์สำคัญมากบางทีสีอ่ะเขาทำมาอยู่แล้วให้เหมาะกับคุณเมย์ให้เหมาะกับผู้ใหญ่ให้เหมาะกับเด็กผมขาวให้เหมาะกับราชการที่อยากมีแฟชั่นให้เหมาะกับเด็กวัยรุ่นเขาทำมาอยู่แล้วแต่ถ้าตัวนี้ผิดผิดทันทีเลย นี่คือองค์ประกอบสำคัญ ที่จะทำให้โจทย์ สมบูรณ์แบบ ที่ว่าเรื่องของไฮโดรเจนกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะส่งผลให้เกิดภาวะของสี สีนี้เขาทำมาอยู่แล้วให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า นะลูกนะนั้นคุณเมย์ต้องไปทบทวนกับแกให้ดี ตรงนี้อาจารย์ก็จะต้องมาเทียบกันอีกทีนึง แล้วก็ให้คุณเมย์ทำในห้องอีกทีนึง อ่ะสิ่งต่อไป คือการป้ายสีสีผสมถูกสีตรงคอนเซ็ปต์เลือกไฮโดรเจนถูกนั้นในในกล่องกล่องหนึ่งนะ เห็นไหมลูกเนี่ยอย่างนี้ เอ สอง มันจะมีเบอร์ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ มันจะตั้งแต่สีดำสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลกลางสีน้ำตาลสว่างนะครับลูกบางอันนะครับลูกก็จะใส่มา เก้าเปอร์เซ็นต์ พอ เก้าเปอร์เซ็นต์ รู้ละพอเปิดมามันจะสีคู่กันเลยเพราะบริษัททำสีอ่ะเขาจะทำสีมาเขาจะรู้เลยว่าจะทำไงดีให้ช่างไม่ยุ่งยาก นั้นเขาเลยมองว่าถ้าสีพวกเนี้ยเป็นสีแฟชั่นก็จะใส่สีแฟชั่นไม่ไม่ฉูดฉาด ใส่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้กินอีกทีนึงเลยแต่นี่เป็นสีน้ำตาลส่วนมากผู้ใหญ่จะทำสีดำกับสีน้ำตาลผู้ใหญ่บางคนเขาก็ชอบสีดำผู้ใหญ่บางคนที่มีสังคม เขาอยากเป็นสีบ้าน เขาเลยใช้สีน้ำตาลซึ่งมันเหมาะกับผู้ใหญ่ นี่เป็นน้ำตาลเข้มลูก สีเข้มๆไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ต้องสามจุด หก ถ้าสีสว่างไฮโดรเจนสว่างขึ้นมาระดับกลางให้เป็นแฟชั่นของของคนที่มียูนิฟอร์มเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์ถ้าสีแฟชั่นจ๋า เท่าไหร่ลูก อ่าอีกกรณีหนึ่ง มันจะมีโจทย์หลายๆโจทย์เรื่องของเคมีมันจะมีความหลากหลายมากลูกเพราะฉะนั้นนะครับลูกบางทีไฮโดรเจนของอาจารย์โจ้ที่ร้าน อาจารย์ก็จะซื้อแยกต่างหากเลยลูกเพราะบางคนอยากได้สีน้ำตาล สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษนะครับก็มาทำหน้าที่ในจุด ความตั้งใจคือการเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้วิชาอาชีพเสริมสวยกับน้องๆทุกท่านในสตูนะครับ การเรียนรู้แล้วก็การบูรณาการในการสอนนะครับเราจะต้อง ใช้วิธีการสอนควบคู่กับศักยภาพความสามารถของผู้เข้าอบรมในแต่ละท่านนะครับผมตอนนี้น้องๆก็ได้พื้นฐานกันไปก็ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าเรายังมีเวลาเหลืออีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเดือนน้องๆก็จะได้ออกฝึกงานนอกสถานที่ไปหาประสบการณ์โดยตรงนะครับในส่วนวิทยากรก็จะต้องนะครับ ดูศักยภาพของผู้อบรมแต่ละท่านว่าผู้อบรมแต่ละท่านมีศักยภาพขนาดไหนนะครับแล้วก็ประเมินผลจากการปฏิบัติประเมินผลจากการทดสอบแล้วก็ให้องค์ความรู้พื้นฐานที่แน่นนะครับการที่เราเน้นคำว่ามืออาชีพนะครับเราก็อยากให้น้องๆที่เราได้เทรนได้สอนได้ได้อบรมได้ความรู้นะครับเขาสามารถประกอบอาชีพนี้ได้ยาวนานนะครับสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วก็สามารถนำองค์ความรู้นะครับไปต่อยอดนะครับเพื่อให้ทางร้านเขาวันข้างหน้าจะได้มีร้านเป็นของตัวเองแล้วก็จะได้พัฒนาร้านไปเรื่อยๆ ในส่วนของวิทยากรก็ จะต้องดูศักยภาพของลูกศิษย์ที่สอนว่าความสามารถไปได้ระดับไหนนะครับก็เลยต้องทำการแยกเป็นฐานฐานตามความสามารถบางท่านก็เก่งมีพรสวรรค์แล้วก็มีพรแสวงนะครับบางท่านก็มีมิติที่ดีหลายๆจุดแต่แต่การไปเร็วไปช้านะครับ วิทยากรก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับผม ก็เลยใครไปก่อนก็ไปใครยังไม่ทันก็ให้อยู่ฐานเดิมก่อนจึงต้องแบ่งฐานออกเป็นหลายๆฐานนะครับผมแต่เรียนเหมือนกันหมดทุกฐานนะครับผมตอนนี้น้องๆก็ได้มีบางคนมีทั้งพรสวรรค์ พรแสวงนะครับก็ผ่านกระบวนการต่างๆตอนนี้ก็มีฐานการทำสี มีฐานการสไลด์ทรงนอกแบบนะครับทรงมอสด้วยใบมีดแล้วก็สร้างกรอบด้วยกรรไกรนะครับโดยมีทั้งการเรียนรู้เรื่อง guideline การเรียนรู้เรื่อง baseline นะครับก็มีฐานการแบ่งผมสี่ส่วนสองส่วนผลส้มนะครับต่อไปก็จะมีการตัดผมชายเข้ามาด้วยเพื่อที่จะให้ผู้เข้าอบรมแต่ละท่านนะครับจะได้มีความสุขในการอบรมแล้วก็จะได้ เดินตามเป้าหมายที่ตั้งใจมาในอบรมในครั้งนี้นะครับผม ก็สิ่งที่ วิทยากรหวังไว้อย่างยิ่งก็คือว่าอยากให้น้องๆนะครับตั้งใจฝึกฝนนะครับในส่วนของวิทยากรก็ตั้งใจที่จะทำการบ้านเตรียมงานที่จะมาสอนเตรียมงานเตรียมเตรียมหลักการสอนเตรียมแผนการสอนนะครับแล้วก็เตรียมข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็พร้อมกับ ทำการทั้งภาคปฏิบัติภาคทฤษฎีนะครับหลังจากนั้นก็มีการประเมินแล้วมีการสอบสอบก็มีสองการสอบประเมินคือประเมินภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพื่อที่จะให้ผู้เข้าอบรมนะครับ มีความชำนาญแล้วก็เราก็จะมั่นใจว่าการฝึกฝนครั้งนี้นะครับทุกท่านน้องๆทุกท่านก็จะได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีที่สุดเราสามารถเอาไปใช้ในโลกอนาคตได้นะครับผม ครับสวัสดีครับ